สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอลอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นั่นเอง วันนี้คุณครูจะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เรื่อง ดนตรีในชีวิตประจำวัน เรามาเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานรายวิชาดนตรีนะคะ ประจำเดือนมกรานะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ใบงานนะคะใบงานแรกจะเป็นเกี่ยวกับ ดนตรีในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนดูภาพการแสดงดนตรีแล้วตอบคำถามนั่นเอง นักเรียนดูภาพประกอบนะคะ มี ชาวบ้านหรือ มีชาวบ้านนะคะไปร่วมงานอะไรเอ่ยและมีการนำวงดนตรีมา คือวงดนตรีอะไรคะ งานนี้คืองานบวชหรืองานอุปสมบทนั่นเองนะคะนักเรียนมาตอบคำถามนะคะคำถามจะมีอยู่ด้วยกันกี่ข้อคะ1 2 3 4 4 ข้อนั่นเองนะคะ ข้อ 1 ถามว่าจากภาพเกี่ยวข้องกับงานอะไรคะเมื่อกี้ครูแอบบอกไปแล้วนะคะ คืองาน บวชหรืองานอุปสมบทนั่นเองนะคะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะคะ ส่วนใครผิดให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ วงดนตรีที่เห็นในภาพคือวงอะไรคะ มีการนำวงกลองยาวเข้ามานะคะ และเครื่องดนตรีพื้นเมืองนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ จะมีการนำวงดนตรี กลองยาวนั่นเอง กลองยาวเป็นเครื่องดนตรีของภาคกลางนั่นเอง และมีการนำแคนมานั่นเองนะคะ แคนเป็นเครื่องดนตรีของภาคอีสานนั่นเอง เห็นไหมคะ เขาจะมีการนำวงดนตรีมาผสมผสานบรรเลงร่วมกันนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อ 3 นักเรียนคิดว่าดนตรีมีส่วนให้บรรยากาศในงานเป็นอย่างไรคะ จะทำให้สนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ และทำให้บรรยากาศในงานไม่เงียบนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ดนตรีมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ 4 นะคะ นักเรียนคิดว่าวงดนตรีเหมาะสมกับงานนี้หรือไม่คะ เพราะอะไร เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ เหมาะสมเพราะมีการนำวงดนตรีมาบรรเลงในงานได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เขามีการนำเครื่องดนตรีมาบรรเลงในงานได้อย่างเหมาะสมนั่นเอง ในงานนี้ใคร เสร็จคะใครยังไม่เสร็จให้ทำให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนใครผิดให้แก้ไขนะคะ ต่อมานักเรียนมาดูใบงานที่ 2 กันเลยนะคะ ที่2นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรีในชีวิตประจำวันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนดูภาพเครื่องดนตรีและตอบคำถามเรื่อง และตอบคำถามเครื่องดนตรีในแต่ละท้องถิ่นให้เรียบร้อยนะคะคุณครูมี ภาพมาให้นักเรียนดูทั้งหมด4ภาพนั่นเองนักเรียนมาดูภาพแรกนะคะ ภาพแรก นักเรียนคิดว่าคือ วงอะไรคะมีอะไรบ้างมีเครื่องดนตรีกลองยาวนั่นเองและมีนางรำนั่นเองนะคะและผู้ชายกำลังตีกลอง นั่นเองภาพนี้คือชื่อวงดนตรีวงกลองยาวนั่นเองวงกลองยาวเป็นเครื่องดนตรีของภาคกลางนั่นเองนะคะ ใครผิดให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะส่วนใครยังไม่ได้ทำให้ทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะต่อไปข้อ2นะคะนักเรียนดูภาพประกอบของข้อ2นะคะ ภาพที่2ควรจะเป็นชื่อวงอะไรคะ มีกองอะไรคะเขาเรียกว่ากองอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือกองสะบัดชัยนั่นเอง กองสะบัดชัยอยู่ภาคอะไรคะ ภาคเหนือนั่นเองใครผิดให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะต่อไปข้อ3นะคะข้อ3คืออะไรคะนักเรียนดูภาพประกอบ มี เขาเรียกว่าอะไรคะผู้หญิงสวยมากเลยนะคะเขาเรียกว่า สาวไหนั่นเองอันนี้มีเครื่องดนตรีอะไรไหมคะมีแคนมีโหวด อันนี้คือเครื่องดนตรีอะไรคะของภาคอะไร ของภาคอีสานนั่นเองชื่อวงว่าอะไรคะ ชื่อวงโปงลางนั่นเองเป็นของภาคอีสานนั่นเองนะคะ ข้อนี้ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะใครผิดให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะต่อไปมาดูข้อ4นะคะภาพสุดท้ายนักเรียนดูภาพประกอบ อันนี้คือการรำอะไรคะ เด็กๆบางคนอาจจะแอบดูป้ายนั่นเองนะคะอันนี้คือประเพณีรองแงงนั่นเองนะคะ ชื่อวงดนตรีอะไรคะวงรองแงงนั่นเองเป็นของภาคใต้นั่นเองนะคะใครผิดให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะให้นักเรียนทำใบงานทั้ง2ใบงานให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเรามาเริ่มเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนมาดูดนตรีในงานฉลองวันสำคัญนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สอนเกี่ยวกับ ดนตรีในการฉลองวันสำคัญของชาติต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะทบทวนนะคะ ในวันสำคัญต่างๆของไทยนะคะจะมีการจัดพิธีที่มีการนำดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานนั้นๆนั่นเองนะคะโดยเฉพาะ พิธีกรรมทางศาสนานั่นเองวงปี่พาทย์จะบรรเลง เพลงในช่วงพิธีต่างๆนั่นเองนะคะสำหรับเพลงที่ใช้บรรเลงในพระราชพิธีคือเพลงหน้าพาทย์และเพลงเรื่องนั่นเองซึ่งขึ้นอยู่กับพระราชพิธีที่กระทำอยู่ในเวลานั้นนั่นเองนะคะดนตรีจึงมีความสำคัญทำให้ พระราชพิธีมีความสมบูรณ์และศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เรียนมาดูดนตรีในงานต่างๆนะคะ 1นะคะดนตรีกับศาสนาและพิธีกรรมนะคะในศาสนาและพิธีกรรมตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะดนตรีได้ถูกนำมาใช้เช่นใช้ในบทสวดหรืออธิษฐานขอพรหรือการบวงสรวงบูชาปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หรืออาจจะเป็นการใช้ทำสมาธินะคะและใช้เป็นส่วนประกอบของพิธีการต่างๆเช่นการเปิดงานและปิดงานนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นดนตรีกับศาสนาและพิธีกรรมต่างๆนั่นเอง ต่อมา2นะคะดนตรีกับวัฒนธรรมประเพณีแต่ละท้องถิ่นก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง ดนตรีจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับประเพณีไทยดนตรีจะถูกนำมาใช้ทั้งงานรื่นเริงและงานที่แสดงถึงความโศกเศร้านะคะหรือแม้แต่ประเพณีที่เกี่ยวกับพระราชพิธีต่างๆนะคะก็ล้วนมีดนตรีมาเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้นนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นดนตรีกับวัฒนธรรมประเพณีนั่นเองนะคะ ต่อมานักเรียนมาดู3นะคะดนตรีกับการศึกษานั่นเองเห็นไหมคะดนตรีกับการศึกษาในการเรียนการสอนก็จะมีการนำดนตรีมาใช้เป็นสื่อให้ผู้เรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะและจินตนาการ และเกิดความสนุกสนานพัฒนาการด้านสติปัญญาความรู้ความเข้าใจในการเรียนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและนอกจากนี้ดนตรียังช่วยพัฒนาผู้เรียนให้มีความ สามารถพิเศษทางด้านดนตรีนาฏศิลป์และการขับร้องอีกด้วยนะคะอันนี้จะเป็นดนตรีเกี่ยวกับการศึกษานั่นเอง ต่อมานะคะนักเรียนมาดูเรียนรู้จากสื่อการเรียนรู้ต่างๆนั่นเองในปัจจุบันนะคะการหาสื่อต่างๆในการศึกษาในเรื่องดนตรีไม่ใช่เรื่องยากอีกแล้วนะคะมีผู้รู้ด้านดนตรีนะคะหลายท่านนะคะได้ทำรีวิว บทวิเคราะห์ดีๆนะคะลงตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะซึ่ง จะมีการ ฟังบทวิเคราะห์เพลงนะคะและทำให้เราเข้าใจเพลงคลาสสิกในแง่มุมที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้นะคะเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้สื่อการเรียนรู้ต่างๆนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะเขาจะมีการทำรีวิวหรือ การ วิเคราะห์บทเพลงมา ให้เราศึกษาข้อมูลนะคะว่าอันไหนเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ดีนั่นเองนะคะ คุณครูจะสรุปสาระสำคัญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องดนตรีในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะดนตรีในชีวิตประจำวันแบ่งได้ออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ คือดนตรีในงานรื่นเริงนะคะ และดนตรีในการฉลองวันสำคัญของชาตินั่นเองนักเรียนมาดูดนตรีในงานรื่นเริงต่างๆนะคะ ก็จะมีการนำอะไรเข้ามาคะ จะมีการนำดนตรีมาบรรเลงในงานรื่นเริงนะคะ เพื่อให้งานมีความสนุกสนาน มีความสมบูรณ์นะคะ ผู้มาร่วมงานมีความสุข และยังแสดงถึงเวลาที่เป็นมงคลในงานในการเริ่มงานอีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ดนตรีมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ต่อมานักเรียนมาดูดนตรีในการฉลองวันสำคัญของชาตินะคะ ก็จะมีการนำดนตรีมาบรรเลงในวันสำคัญของชาตินะคะ ในวันสำคัญต่างๆนะคะ เพื่อให้งานในวันสำคัญ เป็นพิธีการและแสดงถึงเวลาอันเป็นมงคลในการเริ่มงานนะคะ และทำให้งานมีความสมบูรณ์และเป็นพิธีการอีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะก็จะมีการนำวงดนตรีไทยหรือวงดนตรีสากลนะคะมาบรรเลงในการฉลองวันสำคัญของชาตินั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อย่าลืมเข้ามาดูคลิปวิดีโอทำใบงานและทำแบบฝึกหัดในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ และนักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบใน Google Form ในแต่ละวิชาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ